โอ้ พี่น้องครับ เห็นตำอิดหัวใจผมหักคามมื้อนึงว่ามันนางพลอย ป๊าด มันคือกันนะ คือกันแน่เดี๋ยวเพิ่งเนี่ย โอ้ ถ้าแม่นไอ้อยู่กล้ามเนื้อท้ายหม่องนี้มีฮอยนอนทับนี่ โอ้ ปานแฝดพี่น้องครับ
ตัวเดียวกันติ
ตัวเดียวกันเลยนะครับ หน้าตาทางเขา เหลืองปานขมิ้น ลูกไผตัวนี้
ลูกสาวเบิ้มพันล้านค่ะ
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน ได้เขียวไป
บ่ทันได้เขียวค่ะ ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมสูงเท่าไหร่ครับ
สูง 144 ค่ะ
โอ้ ฟันน้ำนมสูง 144 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ท้องไปนี่คือเหลี่ยมดีแท้
ท้องจะเข้า 8 เดือนแล้วค่ะ
โอ้ โถ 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 ป๊าดโถ เดี๋ยวจังเบิ่งด้านหน้าพี่น้องเฮานะครับ คันว่าท้องแล้วมาเบิ่งด้านท้ายบาด แม่ม ท้ายบานเปิงเสืองพี่น้องครับ ใหญ่คักใหญ่ดีพี่น้องเฮา หางก็ดี จับก็สูง อู้ เลี้ยงธรรมชาติเด้เนาะ แล้วเบิ่งเนาะ
ธรรมชาติค่ะ
เบิ่งพี่น้องเฮานะครับ เอา ท้อง 8 เดือนกับไผ
ท้องกับบิ๊กอุทัยค่ะ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ ฟันน้ำนมพี่น้องเฮาสูง 144 นะครับ ท้อง 8 เดือนกับบิ๊กอุทัยนะครับ ป๊าด งามอีหลีอยู่ตัวนี้เฮา เบิ่ง ขอเบิ่งหน้าจักหน่อยเนี่ย สะออนเพิ่น โอ้ย เขาแห่งเปิดดีคักบาน อัตลักษณ์แห่งงามคักบานนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาตัวละพู้นน่ะ อู้ย เอิกแหม ป๊าด เอิกใหญ่ไหล่กว้างดีนะครับ หัวกะกว้างดีเนาะ กะบาล เฉียววันห่างอยู่พี่น้องเฮา ฟันน้ำนมนะครับ เป็นได จะจะนะครับ อุ้ย ควายอยู่
บ้านกระนวน ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
บ้านกระนวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ้านกระนวน ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้าน เนี่ย จะจะเลยพี่น้องเฮา อัตลักษณ์เพิ่นน่ะ โอ้ แดดออกแฮงงามครับพี่น้องเฮา เหลืองปานขมิ้นนะครับ ป๊าดโถ แบ่งพี่แบ่งน้องเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไว้ 87,000 บาทค่ะ
87,000 บาท โอ้ เนาะ สมัยได้จีซื้อนางพลอย 300,000 นี่พออีแม่ข่อยเอ้ย <laughs> ทอนี่ล่ะ เอ้ย เดี๋ยวนี้มันนะพี่น้องเฮา ป๊าด ตัวนี้ไหม เอา ผู้ใดมีงบมีทุน เอาไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาไปเลี้ยง เอาไปพัฒนาต่อนะครับ พันธุกรรมสองชั้นพี่น้องเฮา ลูกสาวเบิ้มพันล้าน ในท้องเพิ่นเป็นบิ๊กอุทัยนะครับ
7,000 บาท
87,000 บาทพี่น้องเฮานะครับ นี่ เป็นไดพี่น้องครับ ราคาฮ้องเด้อ ราคาฮ้องนะครับ ส่งให้ได้ทั่วโลกเนาะ
แม่นค่ะ
ส่งให้ได้ทั่วโลกเลยพี่น้องครับ <laughs> บ่ไปแต่ดาวอังคาร ย่านเพิ่นบ่รับเพิ่นว่า <laughs> เป็นไดพี่น้องครับ อุ้ย ต่อได้พี่น้องเฮา บ่ได้แต่แตนนั่นละ เบิ่งเอาพุ่นน่ะ แบบหนานะครับตัวนี้ อุ้ย สะออน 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 ใส่ไหมผมซื้อควายนางพลอยเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะผมซื้อฮอด 300,000 เนาะมึงนะ อันนี้บ่พอแสนนะ โอ้ เว้าแล้วก็เอารถจำได้บ่วะนั่นแหม เอารถคันนั้นจำได้บ่นั่น
หาแม่บอกค่ะ
โอ้ แน่นอน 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 โอ้ ได้การ ได้การ ได้การ